ตอนที่5เสียงเนียงเคียนตีสาวสนมอยู่ต่อมามือนึงพระยาคิดงามอยู่ในใจเพื่อหาทางแก้แค้นบักเสียงเนียงที่มันเปรียบเทียบหาว่าพระยาเป็นคือเด็กน้อยโบหูจักความกูนี้เป็นภระยาสร้างข้าไผ่ก็ได้สร้างเคียนสร้างตีก็ได้สร้างเฮ็ดหยางก็ได้เพราะว่าพญามีสิทธิอำนาจสูงสุดในอาณาจักรนี้ เมื่อนี้กูซีสร้างให้นางสาวสนมสิบคนไปขี้ใส่เหอนบักเสียงเมียงให้เต็มเหอนเบิ้งดูให้มันเหม็่นตายลองเบิง้งสีได้สมนำหน้ามันคักเมื่อพระญ,ญาคิดห้ำแล้วก็ให้เสนาไปเอื้นเอานางสาวสนมมาสิบคนเมื่อนางสาวสนมสิบคนมาพร้อมกันแล้วก็พากันกุมกับพญ,ญาแล้วถามว่าพระองค์เอื้นพวกขน้อยมาอย่างนอ้อ พระญาบอกนางสาสนมว่าให้พวกสู่ท้งสิบคนนี้ไปขีใส่เฮือนบักเสียงเมียงในมือนี้เนอให้ขี่ทุกๆุกคนขี่แล้วจึงกลับมาเมื่อนางสนมทั้งสิบคนไปถึงเฮือนเสียงเมียงแล้วเสียงเมียงได้ถามพวกนางสาสนมวา่าแม่นพวกเจ้ามาอย่างโอคือว่าพากันมาหลายคนแท้ พรญาบอกให้พวกค่อยมาขีใส่เฮือนไอเสียงสาวสนมเวโบอกเสียงเนียงเอา้าคันเม่นพญ,ญาสร้างแนวนั้นไผ่ิีไปขัดคำสั่งของพรญ,ญาได้เอา้าพากันขี้เลยให้ขี้ตามที่พรญ,ญาสร้างเด้อเสียงเมียงบอกต่อจากนั้นพวกนางสาวสนมโกหงสิ้นขึ้นขี่ส่เหือนเสียงเมียงบางคนโบปวดได้เบ่งสุดแหง จนเงียวแตกตดแตกออกแล้วขี้จึงออกมาน้ำหลังเสียงเมี่ยงเห็นแนวนั้นได้ไปจับเอาแ่ซหวายห้อยยูฟ้ามาตีพวกนางสาสนมจนหลังแตกเลือดไหลห้องให้เสียงฟตสนัน่นเสียงเมี่ยงทางเคียนตีทางห้เฟงเฟงวะพวกสูนี้ลื่นคำสั่งพญาสั่งว่าโบมีความเข้ารลยำเกีงพระอ,องค์แท้พระญาสร้งให้สูมาขีใส่เงินกูเท่านั้น สู่สั่งว่าเฮตเกินคำสั่งของพระองค์แท้โบขี่ลาลาสัมผัสทางเงียวทางตดสู่นี่บอดีลื่นคำสั่งของระญากูทนเบิ่งโบได้แท้แท้แววแล้วเสียงเมียงก็เอาแซ่ไวายไล่เคียนไลต่ตีพวกสาวสนมจนหลังไข่หลังพองเลือดย้อยเลือดซาดพากันแล่นไปเพิ่งพระญา เมื่อพญ,ญาเห็นพวกสาวสนมพากันเล่นหนีมาห้องเสียงหรือเสียงไหลขอความช่วยเหลือว่าช่วยเดช่วยเดพะญ,ญาโบกให้พวกสาวสนมมารายงานเหตุการณ์ว่ามันเป็นคือแนวใดพวกสาวสนมได้รายงานว่าพวกข้าน้อยได้ไปขี่ไส่เหอนไอเสียงเมี่ยงตามคําสั่งของพญ,ญาพอแต่ขี่อกเท่านั้นอายเสียงก็เอาเซ้ไหวายมาตีพวกข้าน้อย จนเลือดย้อยเลือดยังพวกข้าน้อยทนบไร้จึงได้แล่นหนีมานี้แล้วเมื่อพญายาได้ยินดังนั้นก็เกิดความใจใหายคิดในใจว่าบักเสียงเมี่ยงเป็นยังมึงมาโอหังอวดดีก้าขัดขวางคำสร้างของกูแท้กฎมนเทียนบานบงไว้ว่าหากไผจงใจขัดขวางคำสร้างของพญามีโทษถ,ถึงตาย กูต้องเอามันมาสร้างสอนใส่โทษมันให้เคิดลาเบิงดูพญาาได้บอกให้พวกเสนาอามาตไปนำเสียงเมียงมาเข้ารายงานตัวโดยด่วนเมื่อเสียงเมียงเข้ามาเฝ้าถวายบังคมพญาาแล้วพญาาได้ถามเสียงเมียงด้วยเสียงให้ห้และใบหน้าเชียงขื่มว่าบักเสียงตัวดีมึงนี่สั่งว่ากล้าคัดขวางคำสั่งของกูเสียงเมียงตอบพญาว่า ทานโทษท่านชีวิตข้าน้อยโบได้คัดขวางคำสั่งของพระอ,องค์ไดได้ยอมให้นางสาวสนมขี่ใส่เหอนข้าน้อยโดยดีแต่สาวสนมนันติบางอาจล่วงเกินคำสั่งของพญาโบขี้ล่าละพัดล่วงเกินคำสั่งทั้งตดทังเงี้ยวปนขี่ไส่เหอนข้าน้อยเห็นว่าพวกนี้มันล่วงเกินคำสั่งของพญา จึงเอาเสวายวมาเคี่ยนตีใส่โทษให้มันเค็ดลาบพระญาได้ฟังดังก้าวแล้วโกไดโบให้เสียงเมียงกับคืนมเมือเฮืินโบไดเอาโทษอย่างกับเสียงเมียงเพราะว่าฟังความเสียงเมียงเว้าแล้วมันโกแม่นความมันเท้สุดทายนี้ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเฮาเด้เด้อแล้วพบกันใหม่ในอีพีต่อไป